ดีไซน์ทีวี
แย่แล้วทุกคน เมื่อเช้านี้นะแม่กุ้งไปส่งดีไซน์ที่โรงเรียนใช่ไหมคือวันนี้ดีไซน์ไปเรียนพิเศษนะทุกคน แล้วเมื่อเช้าเนี้ยแม่กุ้งก็ไปส่งดีไซน์ปกตินะ แล้วพอกลับมาถึงบ้านนะทุกคนแม่กุ้งเจอนี่ มันคือกระเป๋าเงินค่าขนมของดีไซน์นะทุกคน ก็คือวันนี้ดีไซน์ไปโรงเรียนไปเรียนพิเศษแต่ไม่ได้เอาเงินค่าขนมไปนะทุกคน น้ำก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะวันนี้ไม่รู้ว่าดีไซน์ได้กินน้ำกินขนมอะไรหรือเปล่านะไปเดี๋ยวตอนนี้แม่กุ้งกำลังจะไปรับดีไซน์แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดีไซน์ทำยังไงนะกับการที่ลืมเอาค่าขนมไปนะ แล้วเขาจะได้กินน้ำกินขนมอะไรหรือเปล่านะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะแม่กุ้งก็มาถึงโรงเรียนของดีไซน์แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าดีไซน์ออกมาหรือยังนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะ น่าจะออกมาแล้วนะ เพราะว่าได้ยินเสียงคุณครูประกาศชื่อนักเรียนแล้วนะคะ <laughs> คุณครูประกาศแล้วนะทุกคนไป ดีไซน์ออกมาแล้ว ดีไซน์หนูลืมตังไว้ที่โต๊ะนักเรียนเนี่ย
เหรอ
ใช่ แล้ววันนี้ได้กินขนมไหมคะ ฮะ เอาตังค์ที่ไหนซื้ออะคะ
ยืมตังค์เพื่อ
ยืมตังค์เพื่อนยืมกี่บาท
5 บาท
กินอะไรอะคะ5 บาท
ขนม
ขนมอะไรคะ
หนึ่งอันมันเป็นสุกัส
ลูกอมสุกัสแล้วยืมใครอีกไหมหรือว่ากินแค่อันเดียวเลย
อันเดียวแล้วก็
5 บาทเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอาตังค์ไปจ่ายหน้าโรงเรียน
ไปจ่ายหน้าโรงเรียนอ๋อไปแปะขนมครูไว้เหรอคะ
ไม่ใช่
แล้วทำไมต้องไปจ่ายยังไง
ค่าข้าวกับค่าน้ำ
ค่าข้าว
เอาไม่เอาไปอยู่30 บาท
อ๋อค่าข้าวกี่บาท
30 บาทแล้วก็มีน้ำโค้กฝา
โอเคค่ะอ๋อไปเอาที่ครูแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินเหรอคะ
เอ้ย40 40
บอกครูไว้ว่าตอนเย็นจะจ่ายเหรอคะเพราะว่าลืมเอาเงินมาเหรอคะโอเคค่ะไป
40 บาท 40 บาท
<laughs> ไปจ่ายตังค์ให้ครูโอเคค่ะไป ร้านนี้เหรอคะ อ้าวปิดแล้ว ครูกลับบ้านแล้ว มีค่าข้าว30เหรอคะ
40
ไม่ข้าวอะข้าวกี่บาท
ข้าว20โค้กปั่น20
อ๋อข้าว20โค้กปั่น20อันนี้คือแปะครูไว้ก่อนแล้วก็ยืมเพื่อนอีก5 บาทนะคะเป็น45 บาท โอ้นี่นะทุกคนแม่กุ้งก็มารับดีไซน์แล้วนะคะเนาะตอนกลับไปที่บ้านน่ะเห็นกระเป๋าตังค์ดีไซน์ตกใจมากเลยเฮ้ยลูกลืมตังค์ไปโรงเรียนแล้วลูกจะกินอะไรเนี่ยจะได้กินน้ำกินขนมกินข้าวหรือเปล่าวันเสาร์ด้วยนะทุกคนโอเคเลยถือว่า รู้จักเอาตัวรอดนะทุกคน <laughs> มีการยืมเพื่อนแล้วก็มีการแปะขนมครูไว้ก่อนด้วย
ไม่ได้แบกขนม
ก็นี่แหละเขาเรียกว่าแปะก็คือเอามาก่อนแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์ไงแล้วหนูบอกครูว่ายังไงคะ
ไม่
ฮะ
เพื่อนจ่ายให้
อ๋อ อะไรนะ
เพื่อนจ่ายให้
เพื่อนคนไหนจ่ายให้
อาลี
หู40 บาทอะเหรอ
5 บาท
เอางงแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนอาลิจ่ายค่าอะไรให้หนู
ค่าขนม
5 บาท
ใช่แล้ววันจันทร์หนูจะเอาไปคืน5 บาท
แม่หมายถึงค่าข้าว20กับค่าน้ำโค้กปั่นอีก20อะใครจ่าย
ฟรีไปก่อน
นั่นแหละเขาเรียกว่าแปะแล้วหนูบอกครูว่ายังไง
หนูไม่ครูบอกหนูว่า เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาตังค์ไปให้ครูบิว
อ๋อแล้วหนูบอกครูว่าลืมมาตังมาเหรอคะหรือว่าไง
ใช่
นั่นแหละก็คือเขาเรียกว่าแปะไงแปะไว้ก่อนหนูขอแปะไว้ก่อนเพราะว่าหนูลืมเอาเงินมาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับหนูมาให้
แต่ครูบิวหาย
นี่แหละเขาเรียกว่าแปะหรือว่าขอยืมก่อนขอไปกินก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ <laughs> ไปกลับบ้าน อันนี้นะทุกคนแม่กุ้งก็มารับดีไซน์ที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะไปเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ